สวัสดีครับผมโจนะครับวันนี้อยู่กับผมที่ตลาดโบเวสัญจรแก่งเซี่ยวนะครับวันนี้อยู่กับ พี่โลนะครับคุณคณิตแซ่ผ่าน ผู้ชายในตำนานที่ ภรรยาทิ้งไปแล้วหลายคน <laughs>
อะไรครับ
อันนี้ยังรอนะครับยังรอคอยเนื้อคู่คนใหม่อยู่นะฮะหลังจากที่ช้ำใจไปนะครับเป็นพ่อค้าหมูนะฮะขายหมูนะครับหมูนี่เนื้อสวยเลยนะฮะ ตอนนี้โลเท่าไหร่นะหมูเรา
โลละ190ครับ จาก200
190นะฮะจาก200นะครับนี่นะ
นี่
มีเครื่องในสดๆใหม่ๆเลย
เอาเครื่องในครึ่งกิโล ไม่เอาไอ้นี้นะ
เครื่องในทุกอย่างครึ่งโล
เออไม่เอาอันนี้อย่างเดียวแต่ว่า
นี่ปอด หมูนะครับหมูสดใหม่นะครับอันนี้หมูบริษัทนะบริษัท CP นะครับโลละ190 บาท ราคาเท่ากันหมดไหม หรือว่ามีถูกกว่าอันนี้ถุงเท่าไหร่
ถุงละ50
อันนี้ถุงละ50นะครับใครไปต้มก๋วยเตี๋ยวนะเล้งนะครับเล้ง ขาตั้งนะครับ นี่เป็นเครื่องในนี่หมูบดนะครับ อันนี้เป็นพ่อค้าชายโสดนะฮะผู้หญิงท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะครับมีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับผม
เบอร์อะไรครับ
087
087
03
03
มาเดี๋ยวตาใจ
68 745
68 745นะครับเอาอีกรอบครับ อีกรอบไหม
087
087
03
03
68
68
745ครับ
745นะครับเสี่ยโลโอนไวนะครับติดต่อมาได้เลยนะ <laughs> ผู้หญิงท่านใดสนใจหมูฟรีแล้วก็ <laughs> หมูฟรีนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้นะฮะ
ไม่เอาอันนั้นนะคะ
ครับผม
แต่เน้นว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาดีไว้ก่อนนะครับคุยได้นะ
ครับผม
อันนี้ก็โดนไปเยอะนะครับ ก็
ไปหลายหมื่นครับ
ถ้าจริงใจก็จะเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ <laughs> หมูสดนะครับเสี่ยโลโอนไวนะครับอยู่กับเรา วันพุธพฤหัสวันเสาร์นะครับที่สี่แยกแก่งเซี่ยวนะฮะแล้วก็วันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์นะครับไปเจอกันที่ สามแยกกกทนะครับวันจันทร์ก็จะไปเจอกันที่ศิลานะครับนะเสี่ยโหลหมูสดใหม่แน่นอนนะฮะเนื้อสวยๆเลยนะครับ ทำใหม่ๆทุกวันนะฮะจำหน่ายกันทุกวันนะครับ กับทีมงานตลาดโบเบ้สัญจรนะฮะมาใช้บริการกันได้นะครับเสี่ยโลนะฮะเสี่ยโลโอนไว
คือไอ้ นั่น
ก็โอนไวจริงหรือเปล่าติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นะฮะเสี่ยโลหมูสดนะฮะแล้วพบกันนะครับ
มือไม่แข็ง
215 บาท
หมูสดหมูสดนี่